มารู้จักไผ่ซางหม่นกันนะคะ ตอนนี้ไผ่เศรษฐกิจเบอร์หนึ่งต้องยกให้ซางหม่นเลยนะคะ ซางหม่นเป็นไผ่ที่เน้นเรื่องของประโยชน์จากลำนะคะ เพราะว่าลำเนี่ยจะตรงสวยไม่ค่อยมีแขนงนะคะ ลำจะสูงที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรได้นะคะ แล้วตรงลำนะคะ จะมีคราบสีขาวๆเหมือนแป้ง นั่นคือที่มาของคำว่าซางหม่นนะคะ แล้วจะเก็บเกี่ยวตอนไหนนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากลำ การตัดลำเนี่ยก็จะที่อายุ สี่ ปีขึ้นไปนะคะ แต่ว่าลำจะสมบูรณ์มากเนี่ยก็ตอนที่ หกถึงสิบ ปีนะคะ แล้วระยะเวลาการเก็บเกี่ยวนานเท่าไหร่นะคะ ไผ่พอมันเป็นดอกเนี่ยมันก็จะตายนะคะ เขาเรียกว่าตายขุยหรือว่าตายขรีนะคะ โบราณอาจจะบอกว่าทุกร้อยปีไผ่จะตายขรีหนึ่งครั้งนะคะ แต่นั่นไม่ใช่ไผ่ทุกชนิดนะคะ ตั้งแต่เริ่มงอกเป็นเมล็ดจนกระทั่งที่แบบเป็นดอกแล้วก็ตายขุยเนี่ยเขาเรียกว่า life cycle ของไผ่นะคะ แต่ละชนิดไม่เท่ากัน อย่างไผ่ซางไผ่นวลเนี่ยก็มีการเก็บสถิติมานะคะ ว่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะคะ คือมันไม่มีตัวเลขที่แน่นอนนะคะ บางที่อาจจะบอกว่า สามสิบถึงสามสิบสอง ปีนะคะ แต่ว่าเราเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้นะคะ คือ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนาะ เป็นตัวเลขเฉลี่ยกลมๆ เพื่อเราจะได้แบบรู้คร่าวๆแค่นั้นเองนะคะ